สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ มาเรียนออนไลน์กับคุณครูหนึ่งอีกแล้วนะครับ ในวิชา วิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ มาดูเลยนะครับ เนื้อหาการเรียนวันนี้นะครับ จาก ใบความรู้ครั้งที่แล้วนะครับ ใบความรู้ครั้งที่แล้ว เรื่องนะผังงานนะครับ หรือโฟลชาร์ตนะครับ นักเรียนได้เรียนรู้สัญลักษณ์ ความหมายต่างๆไปแล้วนะครับ ได้ทำใบงาน ผังงานชิ้นที่ 1 ไปแล้วนะครับ นะวันนี้เราก็จะมาดูนะครับ มาทำ ใบงานกันต่อนะครับ งานวันนี้นะครับ เห็นไหม ครูจะให้ผังงาน 2 แบบนะครับ แบบแรกนะครับ เห็นไหม นักเรียนตรงนี้นะครับ เห็นไหมเขียนว่ากิจกรรมที่ 1 รูปแบบโครงสร้าง ผังงานมีกี่แบบครับ ตอนที่เราเรียนไป เห็นไหมมีกี่แบบ2 แบบนะครับ คือแบบเรียงลำดับกับแบบทางเลือกนะครับ มาดูใบงานนะครับ รูปแบบโครงสร้างนี้นักเรียนก็เขียนลงไปนะครับ ใน ช่องว่างตรงนี้นะครับ ว่ามันเป็นแบบไหน แบบเรียงลำดับหรือแบบทางเลือกนะครับ แบบเรียงลำดับหรือแบบทางเลือก นักเรียนก็ใส่ตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วมาดูนะครับ ข้อความ ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ นักเรียนก็มาดูที่ ควรใส่อะไรลงไปนะครับ เริ่มต้นเนี่ยต้องใส่อะไรครับ ใส่อะไรตรงนี้ เริ่มต้นเสร็จแล้วก็ทำอะไรเป็นลำดับแรก นักเรียนก็ไล่ลำดับเรียงลงไปนะครับ จนถึงอันสุดท้ายคืออะไร สุดท้ายคือจบนะครับ อันนี้คือกิจกรรมที่1นะครับ คือรูปแบบที่1นั่นเอง ต่อไปกิจกรรมที่2รูปแบบโครงสร้างแบบนี้มันเป็นแบบไหน แบบเรียงลำดับหรือแบบทางเลือกเห็นไหมครับ นี่ มันแยกออกมาดังนี้จะต้องเป็นอะไรนะครับ ต้องเป็นอะไรครับ แบบเรียงลำดับหรือแบบทางเลือก อันนี้นักเรียนก็ใส่เลยเริ่มต้น นะครับ ไล่ออกมานะครับ จะต้องเป็นอะไรนะครับ มีออกจากบ้านรอรถประจำทางมีรถหรือไม่ ขึ้นรถลงป้ายรถประจำทาง เดินเข้าซอยถึงบ้านคุณย่าจบ เรียกแท็กซี่ ขึ้นแท็กซี่นี่ตกคำว่าซี่ลงไปนะ ถึงบ้านคุณย่านะครับนี่ นะครับนักเรียนก็เรียงลำดับลงไป งานมีแค่นี้เองนะครับ ใบความรู้นักเรียนยังอยู่ไหมครับถ้านักเรียน ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับนักเรียนก็ ดูในใบความรู้ได้นะครับ ผังงานจะแบ่งเป็น2แบบนะครับ แบบโครงสร้างเรียงลำดับกับแบบโครงสร้างทางเลือกนะครับ แล้วก็ไปทำในใบงานนี่ หวังว่านักเรียนคงทำได้นะครับ ใครไม่เข้าใจตรงไหนถามได้เลยครับ
ฮัลโหลค่ะ อะไรเหรอคะ
กนกพรเข้าใจป่ะครับที่ครูอธิบายการทำงานลงไป
ไม่เงียบปากกันนะ เข้าใจ
เข้าใจไหมครับ
เอ๊ะแพ้
ผังงานมีกี่แบบครับกนกพร
ใจค่ะ
ผังงานมีกี่แบบลูก
มีสองแบบค่ะ
แบบอะไรกับแบบอะไร
ค่ะ สองแบบค่ะ แบบ